คือเรามองภาพของเด็ก ที่ ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเราจะทำยังไงให้เด็กกลุ่มนี้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เวลาเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเราจะทำยังไงให้เขาฝึกพื้นฐานการว่ายน้ำที่พอจะเอาตัวรอดได้ นอกจากการ มีความสามารถที่จะลอยตัวได้เอาตัวรอดได้แล้วเนี่ยเขาควรจะต้องมีความรู้ขั้นพื้นฐาน เราตั้งพื้นฐานการฝึกไปที่ทักษะเบื้องต้นที่จำเป็นคือเรื่องของการโผตัวคนที่จะพอช่วยตัวเองได้เขาต้องมีความมั่นใจเขาต้องกล้าเขาต้องมีสติ การกระทุ้งตัวให้ตัวเองโผล่ขึ้นมาจากน้ำ จังหวะที่สำคัญที่สุดคือจังหวะของการกระทุ้งตัวสมมุติว่าเขาจมน้ำ เขาอยู่ในที่ที่มันคับขัน ลูกหมาตกน้ำตะกุยเคลื่อนที่เข้าหาขอบสระในกรณีที่ว่าพอจะไปไหวนอกจากการ มีความสามารถที่จะลอยตัวได้เอาตัวรอดได้แล้วเนี่ยเขาควรจะต้องมีความรู้ขั้นพื้นฐาน ที่จะแยกแยะได้ว่าเขาอยู่ในที่ที่มันคับขันถ้าเจออุบัติเหตุ เจอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเขาจะหยิบจับอะไรที่มาเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือตัวเขาช่วยเหลือเพื่อนของเขาได้บ้าง
ครั้งหนึ่ง เด็กเลี้ยงแกะ